แล้วเราก็ใช้ส้อมนะครับในการกดนะครับ ได้ทั้งลายนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวของเกี๊ยวของเราเนี่ยปิดสนิทนะครับ วิธีการเช็คสุกนะครับ สังเกตคือแป้งมันจะใสขึ้นนะฮะ แล้วก็มันเริ่มลอยนะครับ รสชาติเนี่ยต้องบอกเลยเป็นรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะ ผมแนะนำอยากจะให้ลองทำมากๆสำหรับเมนูนี้นะครับ Fusion Dish วันนี้ครับขอนำเสนอลูกครึ่งไทยอิตาลีนะฮะ เมนูนี้นะครับคือราวิโอลี่เกี๊ยวซ่าผลไม้ครีมชีสนะฮะ ต้องบอกเลยว่าหน้าตาแบบนี้นะฮะรสชาติอร่อยมากๆเลย ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับจากการเราทำซอสบลูเบอรี่กันก่อนนะฮะ นี่ เราใช้บลูเบอรี่แบบนี้นะครับ frozen เทลงไปเลย แล้วก็ต่อที่น้ำตาลนะครับ เราจะต้มตัวของบลูเบอรี่นะครับกับตัวของน้ำตาลเข้าด้วยกันแล้วก็ใส่น้ำไปเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวเขานะครับให้เขาเนี่ยมีความงวดนะครับ แล้วเราก็จะต้มน้ำรอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลวกตัวของราวิโอลี่ของเราไว้นะฮะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะนำพาสต้าของอิตาลีเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นขนมหวานนะฮะที่มีลูกผสมระหว่างไทยแล้วก็อิตาลีแล้วก็ฝรั่งหลายประเทศมากรวมๆกันเป็นเมนูนี้นะฮะขั้นตอนนี้เนี่ยอินจะทำตัวของไส้ราวิโอลี่นะฮะวันนี้อินใช้เป็นตัวของ Mixed Berry Frozen แบบนี้นะฮะก็จะมีความเปรี้ยวแล้วก็ได้รสสัมผัสที่หลากหลายมากๆเพราะว่าเป็น Mixed Berry นะครับมีมัลเบอรี่มีบลูเบอรี่นะครับมีราสเบอรี่นะครับมีแคนเบอรี่ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นครีมชีสนะครับ ครับแล้วก็โยเกิร์ตนะครับให้มันปั่นง่ายนะฮะ แล้วเราก็ปั่นเลยนะครับ แล้วเราก็ทยอยใส่ครีมชีสเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะครับสังเกตดูว่าอินไม่ได้ต้องการให้เนื้อมันเนียนมากนะครับยังได้ texture ของตัวของผลไม้ของเราอยู่ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอินจะปรุงรสนะครับด้วยตัวของน้ำตาลนะครับด้วยผลไม้ของเราเนี่ยมีความเปรี้ยวเนาะเราต้องตัดน้ำตาลลงไปนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็กลิ่นวานิลานะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับเราคนคร่าวๆก่อนนะครับแล้วอย่างที่อินบอกว่าอินยังอยากให้ได้ texture อยู่อินอยากใส่ตัวของผลไม้ของเราลงไปเพิ่มเติมนะครับแล้วก็บดแค่หยาบๆนะฮะ เคี้ยวไปยังติดเปรี้ยวอยู่นะครับ โอเคประมาณนี้ครับทุกคน สังเกตว่าเนื้อข้นนะครับ ไส้ทุกอย่างของเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาห่อตัวของราวิโอลี่ของเราเลยนะฮะวันนี้เนี่ยอินใช้เป็นตัวของแป้งเกี๊ยวนะครับสามารถทดแทนกันได้นะฮะเริ่มต้นจากการแผ่นเกี๊ยวมาทาน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวของที่เราบดไว้นะฮะเป็นไส้นะครับด้านใน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดไว้แล้วเราก็ใช้ส้อมนะครับในการกดนะครับได้ทั้งลายนะครับแล้วก็ทำให้ตัวของเกี๊ยวของเราเนี่ยปิดสนิทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัว แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้มันอาจจะแบนไปนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มนิดนึงให้เขามีความมีมิติเข้ามาหน่อยนะฮะ นี่ฮะหนึ่งตัว ต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งไส้นั่นคือแยมส้มของเรานะครับ มีเนื้อส้มแล้วก็ผิวส้มด้วยนะฮะ นี่นะครับ หอมมากนะครับ หอมกลิ่นส้มมากๆนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ถ้า texture ประมาณนี้สามารถที่จะทำไส้ได้ง่ายมากๆนะครับใช่ เดี๋ยวเราจะทำเหมือนกับตัวของไส้ mix berry แบบเมื่อกี้เลยนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ ประมาณอย่างละสามตัวนะครับ แล้วก็เอาไปลวกนะครับ ตอนนี้นะครับตัวของราวิโอลี่ของเราเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วทั้งสี่ตัวนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะเอาราวิโอลี่ของเราเนี่ยไปลวกให้สุกนะครับ เราใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตักมาแช่น้ำเย็นเอาไว้นะฮะ วิธีการเช็คสุกนะครับ สังเกตคือแป้งมันจะใสขึ้นนะฮะ แล้วก็มันเริ่มลอยนะครับ อินตักเอามาไว้ในน้ำเย็นนะฮะ เพื่อ drop อุณหภูมิมันนะครับ อันนี้เราแช่ไว้ในน้ำนะครับ ถ้าไม่แช่ไว้เนี่ยเดี๋ยวแผ่นแป้งมันจะแห้งนะครับ เดี๋ยวจะไม่อร่อยนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตัวของซอสของเรากัน ตอนนี้ซอสของเราใกล้จะได้ที่นะฮะ เคี่ยวเข้าไปอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะใช้ hand blender ปั่นอีกหนึ่งรอบนะฮะ ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคั่วตัวของ crumble ที่เราจะมาทำกันดีกว่านะครับ มีอัลมอนด์สไลด์นะครับ มีข้าวเม่าแล้วก็มีมะพร้าวขูดขาวนะครับ เราจะคั่วทั้งสามตัวนี้นะฮะ ให้เหลืองแล้วก็กรอบนะครับ ข้าวเม่านะครับ เราต้องคั่วไฟแรงเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นข้าวเม่ามันจะไม่ดีดตัวนะครับ แล้วก็จะไม่พองนะฮะ นี่สังเกตนะครับ ทุกคนว่าข้าวเม่าของเราเริ่มพองแล้วนะฮะ ต้องดูดีๆนะครับ ไม่งั้นมันไหม้นะฮะ ถ้าเราคั่วด้วยไฟอ่อนๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยดีดตัวนะฮะ มันจะไม่ค่อยพองนะฮะ เราก็มาต่อกับอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นคือซอสกะทินะครับจะใช้เป็นตัวของกะทินะครับนี่ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับใส่แป้งข้าวเจ้าไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับคนเบาๆนะครับ เราใช้กะทินะครับแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับคนกันนะฮะให้ละลายก่อนที่จะนำไปตั้งไฟนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนพอแป้งข้าวเจ้าละลายแล้วนะครับเราก็เอาไปตั้งขึ้นไฟนะครับให้ตัวของแป้งเนี่ยสุกนะครับแล้วมันจะข้นขึ้นมานิดนึงนะครับกวนไปแบบนี้นะครับ โอเคตอนนี้แป้งเริ่มสุกนะครับสังเกตว่ามันเริ่มข้นขึ้นนะฮะแบบนี้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่ถ้วยกันเลย ตอนนี้นะครับซอสกะทิของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกๆอย่างองค์ประกอบเริ่มครบหมดแล้วเหลืออย่างสุดท้ายนั่นคือตัวของซอสบลูเบอรี่นะครับวันนี้อินบอกก่อนว่าอินเนี่ยจะไม่บดเขาดีกว่านะฮะอยากให้เขาเนี่ยมี texture ของบลูเบอรี่นะครับมีความเปรี้ยวความหวานแล้วเดี๋ยวนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะงวดประมาณนี้นะครับถ้าเขาเย็นตัวลงเขาจะงวดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแบบนี้นะฮะพอละเดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูราวิโอลี่เกี๊ยวซ่าผลไม้ครีมชีสนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ต้องบอกเลยว่าฟิวชั่นมากๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นพาสต้าในรูปแบบของของคาววันนี้เปลี่ยนฉบับเป็นของหวานดูบ้างนะฮะถ้าสมมุติว่าใครอยากจะทำเป็น size mini size เล็กๆก็สามารถทำได้นะฮะหลายคำกว่านี้ก็ได้นะฮะรสชาติเนี่ยต้องบอกเลยเป็นรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะครับถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะผมแนะนำอยากจะให้ลองทำมากๆสำหรับเมนูนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในเทปหน้าซึ่งเทปหน้าจะเป็นเมนูอะไรต้องรอติดตามผ่าน Fusion Dish ของเรานะครับบ๊ายบายครับ